ดึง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  ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เราจะมาอะไรครับฮาร์พฮายสวัสดีครับ วันนี้วันนี้เรามีกล่องเบบี้ทรีคอสิบสองราศีมา อันนี้เราเราถ่ายไปแล้วคือคลิปน้องเบบี้ทรีอะไรนะเซฮาย
คอ
มาการองแรบบิท
คอมาการองเซฮายได้สีเหลืองอันนี้เบบี้ทรีสัตว์ทะเลฮาร์ปได้ตัวปู แล้วก็นี่นี่คือกระเป๋าใหญ่เตรียมไว้ให้เตรียมไว้ให้สิบสองราศีใช่ป่ะกระเป๋าใบเนี้ยอ๋อเซฮายที่จริงเซฮายอยากได้ตัวไหนนะ ที่เซฮายบอกคุณแม่ ฮะ
หมู
ได้หมูไหม เฮ้ย แล้วไม่อยากได้ตัว secret ของเขาเหรอ
เร็วเธอ
ไม่ชอบยูนิคอร์น HarpHi TV HarpHi TV
ดึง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  ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เราจะมาอะไรครับฮาร์พฮายสวัสดีครับ วันนี้วันนี้เรามีกล่องเบบี้ทรีคอสิบสองราศีมา แต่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 เซฮายเขาเปิดมาแล้ว เขาเปิดมาแล้วทุกคนแต่ไม่เป็นไรทุกคนในคลิปตอนนี้ยังไม่เจอว่าข้างในคือตัวอะไรใช่ปะอันนี้เราเราถ่ายไปแล้วคือคลิปน้องเบบี้ทรีอะไรนะเซฮาย เบบี้ทรีอะไรนะ
นี่อันนี้คือเบบี้ที
อันนี้เบบี้ทรีสัตว์ทะเลฮาร์ปได้ตัวปู ฮาร์ปได้น้องปู แล้วก็อะไรนะไฮ ไฮคออะไรนะ
คอ
มาการองแรบบิท
คอมาการองเซฮายได้สีเหลืองได้น้องสีเหลือง
มาการองแรบบิท
มาการอง rabbit โอ้ย
นั่นแหละ
แล้วก็นี่นี่คือกระเป๋าใหญ่เตรียมไว้ให้เตรียมไว้ให้สิบสองราศีใช่ป่ะกระเป๋าใบเนี้ย
โอ้
<laughs> นี่ทุกคนเขาได้กระเป๋ามาแล้วเรียบร้อยแล้วเราถ่ายคลิปตอนแกะสั่งแกะตอนที่เราสั่งกระเป๋าไปแล้ว
นี่
แล้วก็นี่เราจะมาลุ้นเราจะมาลุ้น ที่จริงไฮกับฮาร์ปรู้แล้วแหละว่าตัวอะไรอยู่ในกล่องเนี้ย แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลุ้น <laughs> มาลุ้นในคลิปอีกทีนึงอะไฮมา
แกะแล้ว แกะ
เทเลยไหมเทเลยไหมอ๋อเซฮายที่จริงเซฮายอยากได้ตัวไหนนะ ที่เซฮายบอกคุณแม่ ฮะ
หมู
ได้หมูไหม เฮ้ย แล้วไม่อยากได้ตัว secret ของเขาเหรอ
เร็วเธอ
ไม่ชอบยูนิคอร์น
เทเทเท
ว่าเซฮายก็ได้หมูอ่ะ <laughs> อ่าได้น้องหมูมา
ใส่ใส่ใส่
ยินดีด้วยคุณได้ตัวที่คุณอยากได้เลย เก็บใส่กระเป๋าเก็บใส่กระเป๋าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องหมูใส่ใส่หมวกได้ไหมน้องหมูจะคริสต์มาสแล้วน้องน้องหมูลองดิ
ดัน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 
อ่าน้องหมูน้องหมูใส่ได้
น้องหมูเป็นแอลไปแล้ว
น้องหมูเป็นเอลไปเลย อ่าได้ได้ได้
มาใส่
ใส่น้องหมูไปเลย
ดัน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 
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องหมูนี่ตัวใหญ่กว่ากว่ามาการองใช่ไหม
ใช่
มาการองเขาจะออกสไตล์น่ารัก
มันจะออก
ผู้หญิงตัวเล็กๆใช่ไหม แต่น้องหมูเขาจะออกสไตล์ ตัวใหญ่กว่านิดนึงใช่ไหมอุ้ยได้กระเป๋าใส่น้องมาแบบว่าฟลุกๆนะเพราะว่าที่จริงแล้วกระเป๋าใบนี้มันเป็นของอะไร เป็นตุ๊กตาแต่งตัวของเซฮายแล้วหยิบออกหยิบทุกอย่างออกไปแล้วเอามาให้น้องหมูกันนี่เฮ้ยแพ็กเกจคือน่ารักมากดู
ดันดันดัน
เอ้ยใส่น้องได้พอดีเซฮายต้องไปหาปอมปอมมาใส่ตรงเนี้ยเยอะๆให้มันดูแบบว่าสั่นๆแบบให้มันมีปอมปอมเต็มกระเป๋าอะน้องจะได้น่ารักโอเคไหมคะ อืมแต่ว่าอันนี้แน่นเกินนี่น้องหายใจไม่ออกนะนี่น้องหายใจไม่ออก
ดันดัน
น้องปูเธอหายใจไม่ออกเลยแบบคับคับกล่องมากนี่ฮาร์ปใส่การ์ดเข้าไปด้วยนะเซฮายได้ใส่การ์ดเข้าไปไหม
ไอเอ
อ๋อเซฮายเขาไม่เอาเขาไม่เอาการ์ดอะทุกคนแต่ว่า
การมันน่าเกลียดการมันแพง
ฮาร์ปใส่การ์ด ใส่การ์ดเข้ามาในกระเป๋าแบบนี้คือน้องแน่นมากฮาร์ปถ้าตัวต่อไปอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนนะวันเสาร์เฮ้ยเร็วๆนี้นี่ฮาร์ปกับไฮจะซื้อคออะไรนะคอล่าสุดอะน้องแมวใช่ไหม Lucky Cat อะ
ใช่
นั่นแหละเขาจะซื้อ Lucky Cat คนละกล่องทุกคนเดี๋ยวมารอลุ้น Lucky Cat กันต่อว่าพวกเขาจะได้
อุ้ย
อะไรกัน
แต่อาจซื้อลาบูบู
อ้าว
ฮะฮาอาจซื้อลาบูบู
อ้าวอ้าวอาจจะมีเปลี่ยนใจเหรอเนี่ยถ้าซื้อกระเป๋าอะครั้งต่อไปห้ามซื้อเล็กอย่างเงี้ยอีกนะมันคับเกินเนี่ยมันคับน้อง
โอ้ ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก
หึ ไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไร
อืม
ไม่เอากระเป๋าหรอก
อ่ะ มาดูมาดูเทียบกันมาเทียบกันสามตัวนี้อะไรน่ารักสุด อ่ะเทียบซิเซฮาย
ใหญ่กลางใหญ่กลางเล็กเล็กกลางใหญ่
เรียงไซส์เลยเรียงไซส์เลย อ่ะเซฮายชอบตัวไหน
ใหญ่กลางเล็ก
หมู
อ๋อเซฮายชอบน้องหมูราศี
อันนี้ก็เบบี้ทีเหมือนกัน
อันนี้คือคุณครูซื้อให้เซฮายนะทุกคน
อ้าวเบบี้ทีมีอีกตัวหนึ่ง
เพราะว่า เซฮายเขาไปแข่งเขาไปแข่งอ่าแข่งพูดภาษาอังกฤษได้ที่หนึ่งนี่เขาได้รางวัลเป็นเบบี้ทรีสัตว์ทะเล
อ้าวเบบี้ทีมีอีกตัวหนึ่ง
ไม่ใช่แล้วนี่ของแถมตัวไหนเนี่ย ของแถมนี่แต่ว่าของฮาร์ปอะของฮาร์ปเพิ่งจะมีตัวเดียว ฮาร์ปเพิ่งจะมีแค่ตัวเดียวเองเนี่ยเซฮายได้สองละ
เดี๋ยวจะมีสองตัวจะให้จะมี
ใช้ได้สองละอือหือแล้วเดี๋ยวอาทิตย์นี้เราก็จะมีเพิ่มมาอีกคนละหนึ่งก็จะเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ยห้าตัวเดี๋ยวอาทิตย์นี้เราจะมีอีกสองใช่ไหมจะมีน้องเข้ามาในมาในบ้านอีกสองตัวก็จะได้เป็นห้า
อาจเป็นลาบูบู
เออพี่ฮาร์ปอาจจะเปลี่ยนใจเป็นลาโบโบไฮ
แต่ว่าถ้าเกิดเซฮายถ้าเกิดเซฮายได้ที่หนึ่งเซฮายจะได้อืม
เอ้าไม่ดีแต่ ไม่ดีหรอ
เฮ้ย
อีกอีกหกตัว
ทุกคน ก็คืออันเนี้ยคุณครูซื้อให้เซฮายเพราะว่าเซฮายแข่งได้ที่หนึ่งใช่ไหมแข่งพูดภาษาอังกฤษแต่อันเนี้ยคือคุณคุณพ่อซื้อให้เซฮายเพราะว่าเพราะว่าแข่งได้ที่หนึ่งเหมือนกันพ่อกับแม่
แม่
เหมือนกัน
ซื้อให้ เพราะว่าแข่งได้ที่หนึ่งพูดภาษาอังกฤษนี่คือรางวัลที่บ้านแล้วก็อันนี้คือรางวัลที่โรงเรียนแต่โปรแกรมต่อไปก็คือเซฮายเขาจะไปแข่งต่อใช่ไหมเซฮายเขาจะไปแข่งต่อแต่ถ้าเกิดเขาได้ที่หนึ่งเขาจะได้รางวัลเป็นเบบี้ทรียกยกอะไร
เรียกว่า
ยก box
แต่ว่าถ้า
ก็คือได้คอนั้นทั้งหมดก็คือสมมุติว่าเซฮายจะเอาคอ
แล้ว แล้วพอ
คอน้องเหมียวใช่ปะเซฮายจะซื้อยก box เลย
แล้วพอ
พันหนึ่ง
Lucky Cat เซฮายจะซื้อยก box
พันหนึ่ง
ถ้าเกิดเขาอะได้ที่หนึ่ง เขาจะได้รางวัลเป็นยก box
แต่ว่าพอนั้นไฮก็จะมีแปดตัว
คอลเลกชันไหนก็ได้
พอนั้นไฮก็จะมีแปดตัว
จะได้ยก box เลย อืมสมมุติว่าคอลเลกชันราศีใช่ไหมเซฮายก็จะได้ทั้งสิบสองราศีใช่ปะ ใช่ไหม
ก็ไฮกลัวได้ตัวซ้ำอ่ะ
โอเคโอเคอ่ะอ่ะทุกคนดูทุกคนมีตัวไหนแล้วบ้างทุกคนคอมเมนต์บอกด้วยนะทุกคนมีแบบมีเยอะกันแค่ไหนเพราะว่าเราเพิ่งมีแค่นี้เองแล้วตัวไหนน่ารักชอบตัวไหนกันบ้างคอมเมนต์มาบอกด้วยนี่อันนี้คือตัวที่เขาถูกใจนะไม่ใช่ว่าแกะแล้วเขาไม่ชอบนะนี่คือเขาถูกใจหมดเลยเขาถูกใจทุกตัวเลยเอาฮาไม่ถูกใช่ปะ
ให้ชอบ ให้ถูกใจตัวนี้
ฮาไม่ถูกรู้แล้วฮาเขาไม่ได้อยากได้น้องปูตอนที่แกะสัตว์ทะเลอะฮาเขาอยากได้อ่าอะไรนะที่อยู่หน้ากล่องอะ
แมงกะพรุน
คล้ายคล้ายๆ
แมงกะพรุนอ๋อไม่ใช่แมงกะพรุน
ฮะ เอ่อฉลามอะไรสักอย่างใช่ปะ
ไม่ใช่
ตัวอะไรทุกคนสีฟ้า
เล เลที่อยู่หน้ากล่องอะ
ใช่ที่อยู่หน้ากล่องอะตัวสีฟ้าที่เป็นแบบแบนๆอะตัวแบนๆอะ
เออ
เล
แมงกะพรุนเหรอแมงกะพรุน
ไม่ใช่เขาไม่ได้เรียกแมงกะพรุน
แมงกะพรุนมันเป็นอย่างนี้
กระเบนเหรอกระเบนปะ
ปลากระเบน
เออปลากระเบนกับ
ปลากระเบนสีฟ้าใช่ปะ
อืม
นั่นแหละฮะเขาอยากได้ตัวนั้นมากแต่ว่าต่อไปเขาเขาไม่อยากลุ้นต่อเขากลัวเขาไม่ได้เขาเลยเปลี่ยนคอลเลกชันไปเลย
คอลเลกชัน
ฮะ
ไม่ใช่
โอเคโอเค
เปลี่ยนตัวเลย
อ่ะสำหรับคลิปนี้เราไปแล้วสำหรับคลิปนี้
ให้เขย่าให้ก็เลย ให้เขย่าให้ก็เลยได้ตัวที่ให้อยากได้
บ๊ายบาย
อ่ะคลิปนี้เราไปแล้วทุกคนรอเจอกันใหม่วันหน้านะฝากติดตามด้วยบ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ